ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็คณะครูนะครับกำลังจะเข้าห้องประชุมก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มามีคณะครูนะครับกับคนพายเรือก็มีนี่ครับ ท่านผอ.สลับสุมมาศครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยานะครับนี่คุณครูจีรศักดิ์คุณครูสศิธรแล้วก็ในท้ายของเรานะครับ นี่เป็นการเดินทางครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับจำเป็นจะต้องเดินทางโดยใช้เรือเท่านั้นนะครับ โรงเรียนดินดำนี่ เข้าโดยวิธีอื่นไม่ได้ครับรถลงมาไม่ได้เลย น้ำสูงเกือบจะ2 เมตรครับ ตอนนี้ถ้าเราดูสภาพตอนนี้ก็คืออยู่ที่บริเวณสนามนะครับ สนามโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาครับ ดูนะครับ นี่ก็คือศาลาโดม จุดนี้ก็คืออาคารเรียนของเด็ก ซึ่งเราจะเปิดเทอมในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี่ก็ไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ onsite ไม่ได้แน่นอน เราต้องใช้การออนไลน์เท่านั้นนะครับ บริเวณนี้เป็นเสาธง ปกติแล้วนักเรียนจะมาเข้าแถวตอนเช้าที่นี่ครับ ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้ก็ต้องนั่งเรือกันอีกต่างหากทั้งโควิดทั้งนั่งเรือนะครับ ตอนนี้ทางโรงเรียนก็อาคารสถานที่นะครับ ก็เสียหายเป็นจำนวนมากครับ เสียหายไปเยอะครับ ทั้งห้องเรียนทั้งโต๊ะเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะครับ เสียหายจากน้ำท่วมทางโรงเรียนก็เปิดขอรับบริจาคเงินสนับสนุนนะครับ เพื่อช่วยในการซ่อมแซมสาธารณูปโภค ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือนักเรียนลูกหลานของเรานะครับ อนาคตของชาติ เดี๋ยวผมจะลงเลขบัญชีเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อให้ท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับ ในการช่วยเหลือต่างๆนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนตอนนี้ก็เดือดร้อนมากครับ ทั้งโควิดไม่พอ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาน้ำท่วมอีกครับนี่ครับ จะเดินทางเราจะต้องใช้เรือนะครับ ใช้เรือเท่านั้น ตอนนี้ก็มีผู้ใจดีบริจาคมาเรือหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้ก็จำเป็นที่ต้องเข้ามานะครับ เพราะว่าต้องมาตรวจตาสิ่งของต่างๆ แล้วก็มีการประชุม เพื่อเปิดภาคเรียนนะครับ เพื่อเปิดภาคเรียนนะครับนี่ครับสำหรับท่านที่มีจิตสาธารณะจิตเป็นกุศลนะครับ ทางโรงเรียนตอนนี้ก็ต้องการเป็นอย่างมากนะครับ ต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมากทุกด้านทุกทางครับ ทั้งงบประมาณสนับสนุนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เราจะลงเลขบัญชีเอาไว้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผลปรากฏว่า